พอใจมากอย่างเยอะเลยครับท่านนายก
ผมยังไม่เป็นนายกนะเป็นรองนายก ทั้งกลุ่มมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับมีปัญหาบอกมาเลย
ที่ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีได้กรุณาสั่งการว่า สถิติของไทยมาเลเซียเกือบสูงสุดโดยเฉพาะสะเดาครับ สะเดาด่านที่สะเดาเนี่ยสูงสุดของประเทศไทยครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับของที่ด่านภูเก็ตตาแหวงไหวโกลกและก็ตากใบ ทุกด่านนี้มีการพัฒนายกระดับตามที่ท่านสั่งการทั้งหมดเนื่องจากว่าจะได้ยกระดับการค้าชายแดน นะครับขณะนี้ของปีที่ผ่านมาครับไทยมาเลเซีย6
โอเคครับ โอเคครับ
เชิญท่านที่สองครับ
ครับท่านที่สองครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะเชิญท่านที่สองคุณโรโมลีเลยค่ะ
ด้านข้างเลยครับด้านข้างเลยครับ โอเคครับพี่ครับ
เป็นธัญพืชอาหารสัตว์นะคะ
ครับผม ได้ครับครับโอเคโอเคครับโอเคครับ ได้ครับพี่ โอเคครับ
นะคะจะเป็นพิธีเปิดปฏิบัติการโครงการเมืองปศุสัตว์ชายแดนใต้นะคะตามกรอบระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลจังหวัดชายแดนภาค
สวัสดีครับท่าน รักษาการนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณผมเป็นประธาน ชุมชนวิสาหกิจยิ่งครับขอบคุณทางภาครัฐด้วยเราดีใจที่เกษตรกรอำเภอเกษตรกรจังหวัดก็ได้มาดูแลได้มาปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดก็ได้มาดูแลและก็ได้ประสานการ
ว่าการประชุมวันนี้ครับจะมีระเบียบวาระการประชุมหลักๆนายกรัฐมนตรีครับรักษาการนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และคณะครับผมพลตรีสมเกียรติสมพิรุณครับ ขออนุญาตได้ทำหน้าที่นะครับเป็นเลขานุการในการประชุมในวันนี้ครับ สำหรับการท่านประธานจะให้ข้อแนะนำข้อสั่งการและก็สรุปผลการประชุมครับขณะนี้นะครับที่ประชุมทราบแล้วก็รายงานเพื่อทราบเรื่องความก้าวหน้า